มาแล้วครับขบวนห้าสามสองนะครับ ออกสำราญมาตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ ห้าสิบเจ็ดนาทีนะครับจากสำราญมาบ้านไผ่ถือว่าวิ่งช้ามากนะครับ ขบวนห้าสามสอง GEA สี่ห้าสี่หกนะครับ ทำขบวนมา ผมนึกว่าจะได้คันเดิมมาอีกสี่ห้าห้าเก้านะครับ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคันมาอยู่นะครับ ไปแล้วครับขบวนห้าสามสอง